ไปแปลงเอา
กูกูตอบไม่ได้ออยทำที่หลังแล้ว
อะไรชาโดหรือว่า เฮ้ย อันนี้รอยัลไปแล้วนี่หว่า
มันต้องอันนี้มาแล้ว ขนม
รู้สึกปวดหัวเลยเอาที่คาดผมให้กูหน่อย
เฮ้ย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 มึงซ่อนใครไว้ในกุฏิป่ะ
เอ้าไม่ใช่มัดตรงนี้
อ๋อ
ผมปวดหัวผม ไม่เป็นไรอาจารย์
อุ้ยอุ้ย
อ๋ออันนี้คือมุกไอ้นั่นนะ
เออคิวมึงซ่อนใครไว้ป่ะ
ก่อนไถ
อันนี้พระอยู่ในกุฏิเออนี่คนอยู่ในกุฏิ
เออ เออผ้ามี แต่มันมีฎีกาด้วยไงที่สำคัญ
อ๋อแล้วเขาก็เอามาทำเหมือนกับว่าอันนี้
มันเรื่องจริงแหละ เอ้าที่จริงกูต้องเจอกับอันนี้ไม่ใช่เหรอหรือโอมยังไม่เล่น
เล่นก่อนเลย
อันนี้จะถ่ายเหรอ
เอ้าไม่เห็นกูตั้งกล้องไหมล่ะ
อันนี้กดแล้วใช่ไหมเนี่ย
กดไปแล้ว
อ่ะ งั้นเริ่มสเริ่มสับเลยนะครับยังไม่สับเหรอ
กูสับไปแล้ว
สับแล้ว เร็วจังเลยวะห้าใบนะครับ โอ้ย ยัง ขอโทษ
อย่าลนลนว่ะ
ตื่นกล้องอีกแล้วอ่ะ เออ นี่ขนาด EP ที่เท่าไหร่ EP ที่เจ็ดแล้วใช่ไหมเออลนเฉย นี่วันนี้เราอัปเกรดนะฮะ มี <coughs> อะคริลิก บอกพลังบอกคิเย้ย
อะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ถามกูจะถามอะไรเนี่ยเป็นสองใบนะฮะ
เปลี่ยนสามโอ้ยเหี้ยมีอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยวันนี้มันเป็นวันของหุ่นเบรฟ
สงสัยไม่ได้ต้องดู
ตัวเนี่ยตัวหนังสือเดี๋ยวก็รู้
เศร้าเลย
มีทางเข้าแล้วมีทางออก
แต่เดี๋ยวนี้พวกข้อมูลมันก็รั่วไหลง่ายเนาะ
อือฮึ
อืมก็ไม่เข้าใจทำไมต้องเขียนชื่อก่อนเข้าธนาคาร
ไม่รู้ อ่ะ เริ่มทอยเลยครับ สิบห้า
มึงเท่าไหร่
ยังยัง โอ้ยี่สิบว่ะ อ่ะจวดนะครับจึ๊บอะไรวะเนี่ยเชิญไลท์ครับไดเบรฟจวดการ์ดหนึ่งใบเชิญ
รอซ้ายตัวคอเลสเรียก
ใจเย็น
รีบเล่นกัน
ๆ รีบเล่นเกินไปแล้ว เออ เดี๋ยวคลิปไม่ถึงสิบนาทีได้ไหม
ถึงอยู่แล้ว
เออ เรียกไม่มดกระโหลกเน่มาก
แค่เราเกริ่นต้นคลิปแล้วเป็นสี่ห้านาที
เออ จะว่าไปพูดถึงคลิปที่แล้วหน่อย ผมเล่นไดเกตไดยูชาผิดนะครับ ขอโทษกราบตีนเลยครับ ขอโทษไอทีจากบนมือครับ Counter blast หนึ่งกระโดดลงมา เกรดไดยูชะ
อือฮึทำอะไรได้บ้าง
เลยครับขอโทษจริงๆ
ตีเลย
เท่าไหร่ครับ
สิบสิบสาม
สิบสามเหรอ คิดว่าผมจะปล่อยไหม
แล้วแต่
ไม่ปล่อยมาหนึ่งได้มา
โหเท่าไหร่วะน่ะ
สิบเป็นสิบแปดได้หนึ่งมา
อ๋อ โอเค
อีกโอ้เช็คเสียเสียดายมือไหมเนี่ย <laughs> ดอเฮ้ย ครับไดดากอน skill ครับ soul blast หนึ่ง
นี่เอาจ้าบเกตให้มันแล้วนะฟิว
บวกห้าพัน
ถ้ามึงยังไม่เก่ง ถ้ามึงยังไม่เก่งนะ
อันนี้สิบห้าตีครับ ขอมือเยอะๆหน่อยเนาะเท่าไหร่ มิดอะ
อ่ะสิบห้าใช่ไหม อันนี้
อ่า อันนี้เป็นยี่สิบยี่สามโอเค
ยี่สาม ได้หนึ่ง
ไหนหนึ่ง โอ้ มันไม่ทำไมไม่เห็นเพศแบบขี้คุยอะเออไม่ไม่เห็นขี้คุยแบบไอคิวอะ
เอามาให้มันดูก่อนก่อน
มาก็ใช่ชั้นไงล่ะ
เอามาให้มันดูก่อนก่อนมันจะโหด
เฮ้ย สองสองได้เหรอ
ใช่
มาดิวะ
ทิ้ง
ครับ
สองได้
มาเลยบอยัน
เลฟ
เลสเรียกแม่มดกระโหลกเนมา
ลุมทืบลุมทืบ
ลงชื่อมันไม่ลงมาข้างหน้าหรอกเออ
เอาไปไหนอ่ะ
หรือว่าอยู่บ้าน
อ่านอนกล่องตลอด อืม
คนนี้ไม่ให้ออกจากเด็กใช่ไหมขอตัดให้
อ่ะกูขาดตีเลย
เฮ้ย
สิบห้าสองได้
จัดมาเถอะ
เช็ค
ไม่มีไม่มีทิกหรอก
ใบที่สองรอที่เกิด
มันเออมันมีทิกแต่มันก็เป็นดอนะ เช็คไปที่หนึ่งฮะคลิโอ้แลกกันไหมแลกกันรอ <coughs> เจ็บคอเลย เกสไดจัดฟอสครับ ตัวนี้เมื่อลงมาบวกหมื่นนะฮะ
เอาได้ที่ถ่ายคนละตัวนี่หว่า
อืม
ตายแล้ว
ใช่คุณไปแล้ว อันนี้เป็นสามหมื่นสามนะครับ ลงข้อหนึ่ง สอง สามคิวเตียนี่ตีครับผม ตัวนี้เป็นสิบแปดแวน ขอหมื่น
ขอหมื่นละ
อืม ฮิตมี skill
มา
ครับผม ตัวนี้สามสิบสามสี่สิบเอ็ดแวน
สี่สิบเอ็ดอืม เข้ามา
โหคุณนึกว่ากูจะแพ้ แบบว่าต่อ trigger ครับ ครับ
เหมือนกัน
ครับ skill ครับ เข้า soul สองใบ retire สองใบ ก็เนมาสองตัวที่ rest อยู่ จบ turn
โด ไว้
อันนี้มันบอกว่า ไม่ได้
เลส
ฟังความเห็นที่หนึ่งไม่น่าจะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เอาตัวนี้เหรอ ไม่แบบอันนั้นก่อนวะ เพื่อนกันนะเขาไม่เอาจริงกับเพื่อนนะเว้ยมึงรู้ป่ะ
อะไร
เออ ขอขอสั่งนะ ขอตัดนะ
อืมอืมก็
มา
แล้วก็ก็ skill ตัวนี้ ถ้ามี unit ห้าพันอยู่
ครับ
counter blast จั่วบวกสามพันอะสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ตีข้าง
จะจะเสร็จอยู่แล้วไว้
ไอตัวนี้สิบห้าโอเคตีเลยสิบแปด
อ่า สิบแปด ไม่กาดนะ
เช็ค trigger ไว้ที่หนึ่ง
ไม่ไม่ทิกขี้โม้แน่นอนสวย
ไม่มี
เช็คไปที่หนึ่งนะฮะ ไม่มีฮะ
อะ
เท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบต้องการหมื่นอ่าหมื่น
โอเคผ่านเธอ
stand and draw อืมโอ๊ยเรียกครับไดรากอน skill soul blast หนึ่งบวกห้าพันอ่ามีหกหน่วย แล้วก็ ไปต่อไม่ถูกเลย อันนี้เท่าไหร่วะ นี่เท่าไหร่วะเนี่ย
เท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด โอ้ย ไม่พอ
ไม่พอก็ตีมา
อ่าโอเค อันนี้ เอ้ย เป็นยี่สิบแปด ต้องการอีกห้าพันนะแม่งเลสไม่ได้แล้วยอมแพ้ยอมแพ้ตัวนี้ ตีครับ เป็นยี่สิบแปด
มันคือแมตช์ไทยบาปเนี่ย
แต่ไทยบาปว่าเออไทยบาปว่าไทยบาปยี่แปดแว่น
เข้ามา
เฮ้ย ถ้าถ้าได้สองถ้าได้สองไนท์นี่กระโดดนะ
เออ
โอ้ย เหมือนฝันอะ โอ้เหมือนฝันจริงๆเลย
นายฝันอะไรอยู่ล่ะ
ดับฟัน
ดาบฟันตีข้าง นี่ฮะหมื่น
ไป
จบเทิร์น
อืม
ดาบฟ้า
ฟ้ายามเย็น
เมื่อมองฟ้ามน คิดถึงอุบลบ้านแฟนทำไมไม่ไลฟ์ไปเลย ปวดหัวเลยเฮ้ยถอยทำไมอะ อันนั้น skill ใช้ได้ไหมไอ้
อืม
บัตเตอร์เจเวลิน
ไม่ไม่
ไม่ได้แล้ว
ครั้งเดียวเมื่อลง
อ๋อ
เอาเลยดีไหมนะ
นายจะปิดเราเลยเหรอเพื่อน มึงต้องใจเย็นๆก่อน เคยบอกไปแล้วนี่ว่าเออไม่เอาจริงกับเพื่อน
อะตี
เท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปดเหรอ
นี่เหมือนเล่นภาคแรกเลยไม่มีบวกพลังเลย <laughs> จับมาตีเฉยอะ
โอ้ยมันไม่ได้สองได้หรอกมะอะจัดมาปล่อย
คิพลัง
ซีดซีดซีดเฮ้ย
พลังนี่ เฮ้ยสอง
โอ้สองได้ก็เบอร์เกิน อะ เช็คไปที่หนึ่งอื้อหือ
มีคีนะ มีคีนะ
มีสองคีย์ใช่ไหม
ไม่ ก็ได้คีเมื่อกี้ไง
ก็อะก็ก็เป็นสอง damage
อ่า
อะใบที่สองโอ้ชิบหายแล้ว
ไม่มี trigger ด้วยเอกู
ทำไมทำไมแพ้ขาดลอยวะเท่าไหร่
ยี่ห้า
ยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้าทำยังไงดีหมื่นหนึ่งมิด อะหมื่นมิดอะ
เฮ้ยหมื่นนี้ได้ไง
อันนี้ยี่ห้า
อันนี้ยี่สิบสาม
เออว่ะ
หมื่นห้าเดี๋ยว
หมื่นห้า
เฮ้ย
เฮ้ย ฝั่งนี้เท่าไหร่
ฝั่งนี้อะยี่สิบแปด
ยี่แปดอันนี้ยี่สาม
อืมเป็นไม่ดี อันนี้ยี่สิบสาม ยี่แปดบวก
A few moments later.
แปดบวกสามยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
อ่าฝั่งนี้ยี่ยี่อะไรนะ
ยี่ห้า
ยี่ห้าอะ intercept ด้วย
โอเคตีไป
อันนี้ให้เลย perfect guard เฮ้ยทำไมมันจะแพ้วะกินตุตุ
ทำไม ทำไมไม่ปล่อยอะ
ปล่อยก็ตายดีเห็นไหมเนี่ยแต่นันดอโอ้ยอมแพ้ยอมแพ้เล่นตามใหม่
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
ที่กูออกอันนี้มากเลยวะเนี่ย อยู่ในมือกูอย่างเยอะ
หนึ่ง เหรอ
กูจั่วตาแรกอะจั่วมา turn แรกอะจั่วที่
อ่าได้คิว เหมือนจะแพ้ว่ะอ้าวไดยูชาธรรมดา
เอาแล้วว่ะ เอาแล้วว่ะ
เอาแล้วว่าอะไรแล้วแม่งทำอะไรไม่ได้เลยอ้าว commander
ลงมาเลสเลย
skill ของไดยูชานะครับ rest เพื่อนหนึ่งใบ
เอาใบเดียวเองเหรอ
บวกหมื่น อ๋อก็ลงมาแค่ใบเดียวเอาอะไรมากมาย ตัวนี้เป็นหนึ่งสองสามสองสามสี่สี่หมื่นสามสี่หมื่นสาม skill ครับได้ที่หนึ่งทำพลังโจมตีมากกว่าสามหมื่นห้า
อืม
อันนี้ตีเลยครับ
ก็จะกลับ
โอ้โหมันมีในมือสินะฉันรู้ critical trigger โอ้ไม่มีว่ะ
เก็บไว้กาดเถอะเนาะ
ครับพี่
รอลงครับ
คลิปนี้ไม่นับได้ไหม
ไม่นับก็คือแพ้ก็ต้องออกนะ
เฮ้ยเราเราเล่นเราเล่นเอาคลิปก่อนไง
เออ
คลิปนี้ไม่ลง อ่าหงายแดมแล้วไงต่อ
กินสามเลยดีกว่า
เฮ้ย กินสามใบ
สวามรีไทายหนึ่ง
retire เลย
มีทาย
บวกหมื่นห้าบวกคิ
ครับผม
ไปเลยครับ
เทอนี้นายจะตีกี่ wave เพื่อน
เยอะอยู่
ปังเนี่ย
ตัวนี้เทละครั้ง
ครับผม
soul blast หนึ่ง
อ่า
อ่านก่อน เดี๋ยวเล่นผิด
เปิดท็อปคอด้วย
ดูการ์ดใบบนสุดของคุณหนึ่งใบ call การ์ดใบนั้นลง rear หรือว่า drop zone ของคุณ แล้วก็ unit นั้นบวกห้าพันด้วย
อือฮึ
ดูก่อน
heal trigger ใช่โอ้ยชีโอ้ my god
บวกห้าพัน
บวกอะไร ห้าพัน เหมือนจะตาย
อืม จบ turn retire นะ
อ่าจบ turn ถูก retire
อะตี
เท่าไหร่
อันนี้สิบสามธรรมดา
ขอห้า
ขอห้าพัน
สามธรรมดาห้าพันอะให้ห้าพัน
อะตี
perfect guard สุดชีวิตฉันให้เธอ เฮ้ยอันนั้น
ทวินไลท์
อันนั้นสองหมื่นห้าโอเค
มึงก็รีบกาดจังกูยังไม่ใช้
มา
skill เลย
เอา skill มันคืออะไร
ไอตัวนี้ retire soul blast ต้องการ์ดสองใบ
เอาเหรอ
เออ
อ่าใช้ไหมล่ะ
เอาก็ เหรอ
มันจะได้การสองใบ
อ่านายจะใช้ไหมล่ะ
อ่ามึงมึงกาดก่อนกูแล้วไง
อ่าโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยจริงๆ จริงๆมันผิดนะเนี่ย
เหรอ ก็ไม่รู้ก็ปกติ
อ่าเช็ค เช็คสองเช็คสอง
อะ
ไม่มี
หยิบไหม
ตีเลยยี่ห้า
ยี่ห้าอะ
อ่าผ่าน turn แล้ว
อะ stand ไม่มีการเล่นนี่คือจบเลย ดอ เฮ้ย เท่าไหร่วะเนี่ย สามสี่สามเฮ้ย ไม่พอ อันนี้ต้องการสี่ห้า ลงครับ skill ไดยูชาครับ rest เพื่อน บวกหมื่น เป็นสี่หมื่นสามนะฮะหนึ่งคิ
ถ้าเช็ค ถ้าเช็คเจอได้
ถ้าเช็ค ถ้าเช็คเจอจะสามารถกระโดดได้ อันนี้ตีแล้วครับสี่สิบสาม van ปล่อยเถอะ อ่าหนึ่ง เท่าไหร่ละ
สามสิบสาม
อ่า
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดหนึ่งหนึ่งได้ อ่ามิด มิดนะ อ่าเช็คไปที่หนึ่ง critical trigger พลัง โห
ก็เนี่ยโดดได้
ครับ โดดได้แล้วนะฮะ skill นะครับ
โดนเลย
skill ครับ counter blast หนึ่งอ่า แล้วก็กระโดด เมื่อกระโดดลงมาแถวหน้าบวกหมื่น แล้วก็ force ตอนนี้เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหมื่นสามห้าหมื่นสามตีครับผม เฮ้ย ปล่อยเหรอ ยังไงก็ได้แค่สามคีย์เนาะอ่าเช็คไปที่หนึ่งครับ โอ้ใบที่สอง heal trigger
ไม่ได้
บ้าน่ะ heal ได้
ไม่ได้อี
จบ turn จะรอด turn นี้ไหมเนี่ย เฮ้ย ผมเชื่อมั่นใน deck ว่ะ คอมมานเดอร์ไปแล้วด้วยดิ
เออ
ลงราชา
อ่า
เรือนราชา
เนื้อย่างครับอร่อย
อืม
skill ไหมตอนนั้น
อืมดูก่อน skill ตัวนี้แล้วกัน
อือฮึ
counter blast หนึ่งคอหนึ่งใบ คอลงมา ตัวนั้นบวกห้าพันด้วยอ่าห้าพันก็ skill นี้เมื่อลงมา soul blast หงาย
ว่า
dam
อืม ใช้ skill ตัวนู้นก่อนไหมเกรดหนึ่งก่อนไหม
บวกอีกสามพัน
ใช้ skill เกรดหนึ่งก่อนไป จะได้การไม่ได้
มันตอนตีป่ะ
ไม่ตอนตี
อ๋อตอนตีใช่ไหมงั้นบอกให้คุณก่อนนะ <laughs> งั้นบอกมึงก่อนนะ
ตีสามมาลำมือ
พอจาเวลิน
สี่
บัสเตอร์เจวลินคาตาบานหนึ่งตัวหนึ่ง
บวกสามพัน
ตัวใหญ่สามตัวนั้นตัวใหญ่ใหญ่
แล้วก็ แล้วก็ ตัวนี้
ครับผม
ตัวบาสดูใบบนสุด เอาไว้ดรอปดีกว่าเอา
อุ้ย skill วัตดาร์กไหม
ไม่มีไม่มีคาตบาส
อ๋อ
ตีเลย
เท่าไหร่ <coughs> skill ต้อง call สองใบใช่ไหม
ใช่
เท่าไหร่
โซบาส
โอ้เท่าไหร่
เป็น
สี่แปด
สองแปดแปดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด skill นะครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง guardian บวกบวกหมื่นหนึ่ง
แต่ว่ามันต้องถ้าคอจับมือต้องคอสองใบ
เป็นหมื่นห้ายี่สิบแปด ใช่ ก็เอาแค่นี้แหละหนึ่งได้มา
เฮ้ย
กลัวที่ไหนอะมา บอกแล้วกลัวที่ไหน
ตีเลย
เท่าไหร่
อ่ายี่ยี่สิบสาม สามสิบเอ็ด สามสิบสี่
ฝั่งนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวกูดูก่อนยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด สามสิบหก
สามสิบหกอะฝั่งนี้การ์ดฝั่งนี้ปล่อย
อ่ะ
ฝั่งนี้การ์ด
ปล่อยไป ก็ปล่อยไป
โอเคเช็คไปหนึ่งนะฮะ heal trigger ด้วยมึง
มันดื้อไหว
ไอ้นี่มันดื้อว่ะ
ฉันยังคงหายใจ โด เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่ง เฮ้ย อย่าพึ่ง ride ก่อนดิอะไรฟอสฟอสให้ van อย่างเดียวเลยนะฮะ ลงมาครับเมื่อลงครับ soul blast หนึ่ง มือมีกี่ใบ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
หกใบ ต้องคอสองเพื่อที่จะการ์ดแวนการ์ดนะฮะ
อือฮึ
skill ครับ จับ rest ระบบหมื่น ตัวนี้มีแล้วก็ตัวนี้ถ้าพลังมากกว่าสามหมื่นห้าบวกที่หนึ่งมันมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่าคอสี่ใบสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นสามสองคีย์ครับ van
อะเข้ามา
เฮ้ย
ให้เลยให้คีย์หนึ่ง
เฮ้ย เอาจริงดิ
เออ
ขอร้องละเด็กตอบสนองกูทีละ
เก็บไว้การเถอะน้องฮิวทิกเกอร์บวกหมื่น
เออมา
เอายัง
เออ เอาก็เอา
จบแล้วใช่ไหม ทำอะไรไม่ได้แล้วโอ้ย มือบางและใจบางเอง
ตาย ผมฟอสข้างด้วยกินไหมกินไหมไอ้หนุ่ม
ไม่ต้องท้า
กินแล้วหาย หายไปเว็บหนึ่งนะ เฮ้ย ไม่หายแล้วดิ มันกินข้างหลังกันดิ อ่าคาตาบาสหนึ่ง
เสียชีวิต
อะ รีทายไปซะ
ที่ทายแล้ว โอ้โห ไดมารีน
เสียชีวิต
เท่าไหร่ครับ
ยี่แปด ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
อืม
โอ้เชี่ยแม่งอันตรายยิ่งหายยี่แปดเลยอะยี่สิบแปดเหรอคิว ยี่สิบแปด
เฮ้ยลืมใช้ skill อีกแล้ว
ต้องการสอง เนี่ย
เอาเลยจะการไม่การ
ก็ต้องการแหละ
ช่างเถอะไอ้เหี้ย
เรามีกี่แดมวะ
ฝั่งนี้เท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
สามหมื่น
สามหมื่น
ยี่สามสามหมื่นยี่แปด
ยี่สิบแปด อันนี้ต้องพอสองหมื่นใช่ไหม ก็มาดิครับ
ได้หนึ่งเนี่ยนะ
เออ มาเถอะนะ
เฮ้ย
ตายอยู่ดีแหละกูอะมันดื้อ มันดื้อ ไอเด็กนี่มันดื้อ บอกเลย
อะตีเลย
เท่าไหร่
ยี่สาม
ยี่สิบสาม ต้องการหมื่น
สองหมื่นห้า
หมื่นห้าไม่มี ขอให้เป็นทิกเถอะนะอ้ายตายแล้ว
ตีคือสามหมื่น
ปล่อยครับ ไม่พอ เฮ้ย ขอฮิวอะอยากอยากเล่นต่อ โอ้โหแม่งมาอะไรตอนนี้วะ
เหี้ยลืมโซบาสยิงหนึ่งแดม หลายรอบแล้วนะ
นะเรื่องแถวนี้เก็บไว้
เอาก็โอมดิ
อันนี้โอมเจอกับอะไร
ผมเจอกับอะไรก็ได้
ไม่โอมอะเอาเอาอะไร
จะเจอกับ
ชาโดเอ้ย
มาสู้
ดาร์ก
ชาโดเลยเหรอ
ดาร์กเหมือนเดิม
นาย นายจะนาย
เริ่ม
นายจะล้างตากับฉันไหมล่ะ
ล้างตาอะไร
ตาอะไร
เอากูอยากเล่นนะ
เออ
ไปคุณแพ้ไปไป
เออแพ้ก็ออกสิวะ
แล้วขี้กูไปไหนหมดว้าจะชนะอยู่แล้วเชียว
เดี๋ยวกู ถ้าไอคิวชนะกูไอคิวก็ต้องออกอยู่แล้ว
ใช่ปะ
อ่ะไหน
อ่ะเก็บเก็บ